สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการแนะนำการตั้งค่า iPhone เพื่อดูภาพจากเครื่องบันทึกภาพยี่ห้อ Magic นะครับ โดยขั้นแรกจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อน โดยไปที่ App Store นะครับ อ่า แล้วไปที่ Search และพิมพ์คำว่า M V I E W E R นะครับ จากนั้นกดคำว่า Search จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า mViewer ขึ้นมานะครับ ให้กดคำว่าติดตั้ง หรือ install อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นตัว iPhone จะทำการติดตั้งหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ลงมายังตัวเครื่องก่อนนะครับ สำหรับบางท่านตัวเครื่อง iPhone จะฟ้องให้ใส่รหัสผ่านของ Apple ไอ ดี ก่อนเพื่อดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าแถบสีน้ำเงินด้านล่างไอคอนนะครับ กำลังเคลื่อนที่อยู่ จะเป็นสถานะการโหลดหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่คำว่า Open นะครับ ครับ ตัวเครื่องก็จะเปิดแอปพลิเคชัน mViewer ขึ้นมาให้เราไปที่ Monitor จากนั้นเราจะต้อง add หรือเพิ่มเครื่องบันทึกภาพของเราเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันก่อน โดยไปที่คำว่า add นะครับ ใส่ชื่อหรือ name นี่เราจะใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เบื้องต้นผมจะใช้ใช้คำว่า test นะครับ ถัดมาให้เราใส่ ไอ พี หรือโดเมนที่เราได้จากตัวเครื่องนะครับ D D N S จากนั้นใส่ Command Port นะครับ ที่เรา forward ไว้ และ Streaming Port นะครับ หรือ Video Port ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ซึ่งหากซึ่งพอร์ตทั้งสองพอร์ตนี้จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับค่าที่เราตั้งไว้ในเครื่องบันทึก หรือค่าที่เรา forward port ไว้ในเราเตอร์นะครับ ถัดไปให้ใส่ user ไอ ดี และรหัสผ่านนะครับ user ไอ ดี default จากโรงงานจะเป็น admin นะครับ password จะเป็น หนึ่งสี่ตัว จากนั้นให้กด save จะเห็นได้ว่าชื่อของเครื่องบันทึกภาพที่เราตั้งไว้จะแสดงอยู่ใน list นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการดูภาพสดให้เลือกไปที่ชื่อที่เราตั้งไว้ test นะครับ นะครับ ตัวเครื่องก็จะตัว iPhone ก็จะ connect ไปยังตัวเครื่องบันทึกภาพเพื่อส่งภาพเข้ามานะครับ สามารถดูภาพได้ทีละภาพหรือสไลด์ภาพนะครับ เพื่อดูภาพถัดไปได้นะครับ หรือดูทีละสี่ภาพก็ได้นะครับ หรือดูทีละเก้าภาพนะครับ หรือแม้กระทั่งดูทีละสิบหกภาพพร้อมกันเลยก็ได้นะครับสำหรับเครื่องบันทึกภาพ Magic นะครับสำหรับเครื่องบันทึกภาพสำหรับ iPhone หรือแอปพลิเคชัน mViewer เนี่ยนะครับ สามารถ Snapshot หรือถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ เพียงแค่กดไปที่ไอคอนที่เป็นรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ หรือสามารถควบคุมกล้อง Speed Dome ได้โดยกดไปที่ พี ที แซด นะครับ จะมีแถบเมนูที่ให้ control ซ้ายขวาบนล่างหรือซูมเข้าหรือซูมออกได้นะครับ ตัวเครื่อง iPhone ยังสามารถฟังเสียงจากเครื่องบันทึกภาพได้เช่นกันนะครับ ก็คือเปิดเสียงคือ Audio on ตัวนี้ นะครับ และที่สำคัญ แอปพลิเคชันตัวนี้ของเรายังสามารถดูภาพย้อนหลังผ่าน iPhone ได้ด้วย โดยที่โดยไปที่ Playback นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้น ตัวแอปพลิเคชันจะให้เราเลือกวันที่ที่เราต้องการดูภาพนะครับ ผม เลือกวันที่สี่ เดือนมกรานะครับ จากนั้นเลือก ช่วงเวลานะครับ เป็นชั่วโมงโดยเลื่อนแถบ ตรงนี้นะครับ และนาที เลื่อนแถบตรงนี้ เมื่อได้เวลาที่ต้องการแล้วให้กดคำว่า search นะครับ รอสักครู่หนึ่งอ่า ตอนนี้ ตัว iPhone ก็จะส่งภาพตอนวันที่สี่ เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ มาให้ผมนะครับ ซึ่งเรายังสามารถดูช่องอื่นได้ด้วยนะครับ โดยการสไลด์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าใช้งานค่อนข้างง่ายมากนะครับ หรือดูทีละสี่ช่อง โดยการดูภาพย้อนหลังก็ได้นะครับ สไลด์ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ หรือแม้กระทั่งดูทีละเก้าช่องนะครับ สิบหกช่องก็ได้เหมือนกันครับ และยังฟังเสียงที่บันทึกไว้ได้นะครับ โดยไปกดที่ Audio นะครับ และที่สำคัญยังมีแถบเครื่องมือที่ใช้ในการเร่งสปีดการดูภาพย้อนหลังได้ หรือแม้กระทั่งการ snapshot ภาพที่บันทึกไว้ก็ได้นะครับ เราไปที่ไลฟ์นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูโหมดภาพสดอีกครั้ง ครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ของเรายังสามารถรองรับการ กลับภาพนะครับ เพื่อให้ดูภาพแบบเต็มจอได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นการแนะนำ แค่เพียงเท่านี้ ถัดไปถ้าเกิดมีแอปพลิเคชันตัวไหนที่น่าสนใจของ ดี วี อาร์ Magic เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านฟังอีกละอีกครั้งหนึ่งนะครับ